สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ที่ลงปิดทองมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เราจะสังเกตว่าเป็นทองเก่าทองโบราณเนี่ย จะซึมเข้าตามผิวของเนื้อพระหมดแล้วนะฮะ ถ้าเป็นทองเก่า ถ้าเป็นทองใหม่ ที่พระทำใหม่มาแปะบนผิวเนี่ยจะยังไม่ซึม จะอยู่บนผิวนะครับ ถ้าเราสังเกตถ้าเป็นทองเก่าทองโบราณเนี่ยจะต้องซึมเข้าตามผิวของเนื้อพระนะครับแล้ว ยึดเกาะแน่นนะครับ เดี๋ยวมาดูเอกลักษณ์การดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ อันนี้เราจะสังเกตได้ว่าเนี่ยถ้าเป็นวัดระฆังเนี่ยเราจะสังเกตตรงเส้นซุ้ม เส้นซุ้มนี่จะล่ำหนาแล้วก็โยมาทางซ้ายมือนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องม้วนตัว ม้วนตัวหรือหดตัวนะพระที่ผ่านอายุนานๆเนี่ย100 กว่าปีต้องมีการม้วนตัวหรือหดตัวนะครับ และองค์นี้ก็จะเป็นเกศทะลุซุ้มนะฮะเกศจะทะลุซุ้มออกไปนะครับ เอกลักษณ์ของกลุ่มช่างยุคปลายนะครับของวัดระฆังเนี่ยส่วนใหญ่นะครับหัวไหล่ด้านซ้ายนี่จะบาง เราไปดูได้ฮะพระสมเด็จองค์ในตำนานเนี่ยนะหัวไหล่จะต้องบางนะครับเขาเป็นกลุ่มช่างเดียวกันนะครับ แต่อาจจะมีการผสมผสานมวลสารแต่ละยุคแต่ละครั้งแต่ละคกอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่นะครับ ให้เราดูหลักเนื้อหาความเก่าเป็นหลัก หลักเนื้อหาความเก่าในองค์พระเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็คือการยุบแยกย่นเหล่านี้แหละเขาเรียกว่าบ่งบอกความเก่าคนสมัยโบราณเขาก็สอนมาอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่ายุบแยกย่นหดเหี่ยวนะครับรูพุนปลายเข็มนะครับหลุมบ่อเขาก็สอนไว้นะครับ แต่มายุคนี้ไม่ได้สอนนะฮะมาบอกแต่บล็อกแม่พิมพ์กันอย่างเดียวนะครับไม่ได้บอกว่าการยุบแยกย่นหกเหี่ยวเป็นแบบไหน มาบอกว่าต้องถูกบล็อกแม่พิมพ์ต้องถูกอย่างเดียว แต่ไม่ได้บอกว่าการแยกการยุบตัวของพระเป็นลักษณะแบบไหนไม่ได้สอนนะครับนะอันนี้ผมก็เลยหยิบพระองค์นี้มาให้ท่านดูนะลักษณะของบล็อกแม่พิมพ์ความเก่านะครับบล็อกแม่พิมพ์ของวัดระฆังส่วนใหญ่เนี่ยนะจะคมชัดแล้วลึกนะท่านจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ปลายเท้าเนี่ยชัดเจนเลยเห็นไหมครับ หัวเข่าทั้งสองข้างก็จะโหนกนูนขึ้น นะครับ ปลายเท้า นะครับ เนี่ย มีฐานชั้นที่1ฐานชั้นที่2ชั้นที่3นะครับ จะมีพุทธศิลป์ที่งดงาม นะครับ เนี่ย พระที่กดชัดๆนะฮะเราจะเห็นลำคอเห็นไหมครับเนี่ยลำคอขององค์พระเนี่ย ทองยังแปะอยู่เลยนะครับ ใบหน้าก็จะเป็นผลมะตูมสวยงาม เนี่ย ถ้าท่านดูไม่ออกนึกไม่ออกท่านลองเข้าไปใน Google กดคำว่าผลมะตูมมันก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะเนี่ย เขาเรียกผลมะตูมนะครับปลายพระเกศก็จะเรียวสวยงาม เส้นซุ้มก็จะม้วนตัวหดตัว เอกลักษณ์ของกลุ่มช่างยุคปลายนะครับ จะต้องมีเส้นบังคับแม่พิมพ์หรือเส้นบังคับตัดเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะเห็นเส้นบังคับตัด เนี่ยบล็อกแม่พิมพ์ไม่ลึกนะฮะตื้นนิดเดียวแค่นี้เองนะครับ ไม่ลึกนะฮะ ตื้นๆนะครับ องค์นี้เขาตัดได้สวยงามมากครับ เนี่ยด้านบนเราก็จะเห็น เนี่ยบล็อกแม่พิมพ์ เนี่ย ไม่ลึกนะฮะตื้นนิดเดียวนะครับไม่ลึกเนี่ยที่ผมบอกประจำ ถ้าเป็นพระยุคนี้เขากดบล็อกสำเร็จรูปคือกดเข้าไปในบล็อกแม่พิมพ์แล้วก็ดึงพระออกมาเลยไม่ต้องมาตัด นะก็เลยจะไม่เห็นขอบบังคับแม่พิมพ์หรือกรอบบังคับตัดลักษณะนี้นะฮะ เนี่ย เขาเรียกเส้นบังคับตัด หรือบล็อกแม่พิมพ์แล้วแต่นะครับ จะวิ่งมาถึงกึ่งกลางระหว่างข้อศอกซ้ายตรงนี้ก็จมหายเห็นไหมครับ เนี่ยกึ่งกลางระหว่างข้อศอก เนี่ยเขาก็ตัดได้สวยงามองค์นี้นะฮะตัดพระได้สวยงามมากนะครับ เนี่ยพุทธศิลป์งดงามฮะ เนี่ยคมชัดลึกเลยเราเห็นได้ชัด เราจะเห็นร่องแขนด้านนี้เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยจะสูงกว่าด้านนี้ นะครับ ส่วนด้านนี้หัวไหล่นี่จะโค้งมนนะ slope ลงข้างล่างสวยงาม ส่วนด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยจะเป็นมุมแหลมนิดนึง นะแล้วก็ลึกกว่าด้านนี้นะครับลึกกว่านะครับ นี่ นะครับ แล้วผมให้ดูอีกอย่างหนึ่งฐานหมอน ฐานหมอนด้านซ้ายมือขององค์พระส่วนใหญ่จะตัดค่อนข้างจะตรง นะ ส่วนด้านขวามือองค์พระจะเฉียงนิดนึง เนี่ยด้านนี้จะเฉียง นะเฉียงไปนิดนึงนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับ จะเฉียงมานิดนึงนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับจะเฉียง นะครับเนี่ยตัดเฉียงมานิดนึงนะครับเนี่ย ส่วนด้านนี้ค่อนข้างจะตรงนิดนึงแต่ไม่ถึงว่าตรงทีเดียวเลยนะ เฉียงเฉียงนิดๆนะฮะ ให้ดูพุทธศิลป์นะครับ ความงดงาม นะ เนี่ย งดงามมากครับ ท่านดู เราจะเห็นใบหูนะฮะ เนี่ยพระที่กดชัดๆเนี่ยเราจะเห็นใบหูองค์พระเห็นไหมครับเนี่ยสวยงาม เนี่ย วัดระฆังยุคปลายเนี่ยบล็อกแม่พิมพ์จะสวยงามนะครับ เป็นกลุ่มช่างหลวงฮะฝีมือช่างหลวงนี่งดงาม นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับ องค์นี้จะเป็นหลังกระดานนะฮะเราจะเห็นรอยกระดานกด เนี่ยกดองค์พระเห็นไหมครับเนี่ย แล้วด้านหลังเนี่ยเกิดจากการตัดนะฮะจะมีการล่อยหรือการปริ มันเป็นธรรมชาตินะฮะพระที่ ผ่านเวลา100 กว่าปีเนี่ยมันจะต้องมีการปริการยุบการแยกการย่น เนี่ย พอเราตัดปุ๊บเนื้อเหล่านี้จะหลุดออกมันก็เกิดการปริ แล้วก็เกิดการเวลานานก็เกิดการหดตัวหดตัวก็เกิดเป็นรอยแยกนะรอยแยกของผิวพระ แล้วท่านสังเกตทองเก่าทองโบราณเนี่ยจะซึมเข้าตามผิวเนื้อพระหมดแล้วฮะ เนี่ย ทองเก่าโบราณเนี่ยจะซึมเข้าตามผิวพระหมดแล้วฮะเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเป็นทองแผ่นเต็มไปหมดเลยนะเป็นพระใหม่ มันต้องมีการหลุดการล่อนแล้วก็ซึมเข้าตามผิวเนื้อพระเห็นไหมครับ แล้วทองนี้จะต้องไม่เงา นะต้องไม่มีความเงาของผิวเนื้อทองนะฮะ เพราะทองผ่านเวลาเป็น100 กว่าปีเนี่ยนะครับ ไม่มีความเงาความมันแล้วครับ นี่นะฮะ เนี่ย ดูผมให้ดูพุทธศิลป์ความงดงามนะครับ เห็นไหมครับ หลังเนื้อพระนี่เขาเรียกหลังกระดานมันจะเห็นร่องรอยเป็นเหมือนแผ่นไม้กระดานกด นะครับ มันจะมีความงดงามตามธรรมชาติความเก่า นะครับของผิวเนื้อพระ นะครับ พระผ่านเวลา100 กว่าปีต้องมีความเก่าของผิวเนื้อนะครับต้องมีความเก่า นะครับ ต้องมีการยุบการแยกการย่นของผิวเนื้อพระนะครับ ไม่มีการเรียบตึงโดยไม่มีการยุบการแยก ของเนื้อพระเลยนี่เป็นไปไม่ได้นะครับพระผ่านเวลา100 กว่าปี นะครับ เราต้องดูเนื้อหาความเก่าให้เป็น ท่านก็มีโอกาสได้พระแท้ไว้กราบไหว้บูชากันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนิดนึงนะครับด้านข้างของผิวเนื้อพระนะครับ นี่ก็คือด้านข้างนะครับของเนื้อพระผิวพระ แล้วแต่จะเกิดการยุบการแยก ของผิวเนื้อการยุบย่น นะครับ นี่นะครับ ให้ดู นะครับ ทองเก่าโบราณเนี่ย ต้องไม่มีความเงานะฮะไม่มีความเงาของผิวแล้วนะฮะ ถ้าเป็นทองเก่าทองโบราณนะครับ ต้องไม่มีความเงาของผิวแล้วนะฮะ ตรงนี้จะเกิดรอยกระเทาะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ผิวเนื้อในจะออกสีขาว นะครับ เนี่ยเนื้อในจะออกสีขาว เนี่ย อันนี้กระเทาะออกนะครับ ท่านจะเห็นร่องรอยการล่อยของผิวเนื้อพระเนี่ยร่องรอยการล่อย เนี่ยล่อยขอบข้างนะครับเกิดจากการตัด นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ติดกล้องให้ท่านได้ดูเนื้อหาความงดงามของพระเก่าพระโบราณนะครับ เดี๋ยวติดกล้องก่อนนะครับ เห็นไหมครับเนื้อขององค์พระนี้จะมีความนุ่มนวลมากครับ มีความนุ่มนวลและงดงาม ตามกาลเวลาที่พระผ่านเป็นร้อยกว่าปี ท่านสังเกตตรงเส้นซุ้มเห็นไหมครับจะมีการยุบตัวหดตัวเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าบ่งบอกอายุเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย คนโบราณเขาก็บอกว่าถ้าเห็นรอยยุบแยกย่นเนี่ย เป็นพระที่ผ่านเวลานานมากนะครับเป็นร้อยกว่าปี สิ่งเหล่านี้ถึงจะเกิดขึ้นนะครับเนี่ย การยุบตัวแยกตัวของผิวเนื้อพระนี่นะฮะ เนี่ยท่านดูสังเกตเลาะ ซอกแขนเนี่ยจะลึกเห็นไหมครับลึกเลย ลึก แล้วหัวไหล่เห็นไหมครับบาง เนี่ยหัวไหล่ด้านนี้จะบางด้านซ้ายมือ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ไม่ลึก ไม่เท่าด้านนี้ แล้วหัวไหล่เนี่ยจะโค้งโค้งมนเป็นธรรมชาติ นะครับ ลงมาถึงข้างล่าง แล้วแขนด้านนี้เห็นไหมครับเราจะเห็นซอก นะจะบางกว่าด้านนี้นะจะเห็น เป็นซอกลึกเข้าไปนะครับ แล้วสังเกตตรงหน้าอก นะจะนูนแล้วก็ slope ลงมาถึงข้างล่างรับกับแขนเนี่ย slope ลงมานะครับ อันนี้ก็คือลำคอนะครับ ท่านสังเกตใบหน้าสวยงามไหมฮะเป็นผลมะตูมเลยเนี่ย เขาเรียกใบหน้าผลมะตูม เนี่ย พระเกศก็จะเอียงเอียงนิดนึงนะเอียงเอียงเอียงมาทางซ้ายนิดนึงเนี่ย แล้วจะต้องคมสวยงามฮะเนี่ย เส้นซุ้ม เนี่ยม้วน เกิดการม้วนตัวเห็นไหมครับม้วนตัวแล้วหดตัว เนี่ย เส้นซุ้มจะเกิดการม้วนตัว เนี่ย ม้วนเนี่ยเขาเรียกว่าม้วน ถ้าเป็นพระยุคนี้นะฮะม้วนอย่างเงี้ยเส้นซุ้มหลุดนะฮะ วิธีผสมมวลสาร ไม่ได้สูตรมาตรฐานนะครับ เนี่ยท่านจะเห็นปลายเท้าได้สวยงามมากครับเนี่ย พุทธศิลป์งดงามฮะเนี่ยปลายเท้าเนี่ยชัดเจนเลยฮะ หัวเข่าสองข้างก็จะโหนกนูนขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ย งดงามฮะตามแบบของวัดระฆังเลย นะยุคปลาย นะให้ดูฐานคมขวานเราก็จะเห็นฐานสิงห์ เนี่ย เห็นไหมครับมีฐานทั้งสองข้างเลย เหมือนขาโต๊ะนี่แหละครับเหมือนขาโต๊ะหมู่บูชาแหละครับ องค์นี้ค่อนข้างจะตรงนะฮะ ฐานคมขวานนี่จะตรง ไม่แอ่นเหมือนกับ ขององค์ลุงพุทธลุงพุทธนี่จะแอ่นนะครับเหมือนท้องช้างอันนี้จะค่อนข้างจะตรงนิดนึง นะครับ แล้วฐานหมอน นะก็จะเห็นร่องรามน้ำนิดๆนะครับอันนี้จะเห็นเม็ดแดงเดี๋ยวผมจะขยายให้อยู่ นะ เนี่ยต้องลึกลึกแล้วเป็นสันเลยเนี่ย เป็นสันเลยนะฮะเนี่ยฐานหมอนเนี่ยเป็นสันขึ้นมาเลย นะครับ ส่วนด้านนี้จะตัดตรง เนี่ยตรงนี้จะเฉียงนิดๆเฉียงนิดๆเห็นไหมครับเฉียงลงมานิดๆนะครับ เนี่ยอันนี้อายุของพระเห็นไหมครับรอยแยกเนี่ย รอยแยกการยุบตัวเนี่ยมันบ่งบอกอายุความเก่า เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อหาความเก่าเราต้องดูอย่างนี้ บางคนบอกความเก่าดูแบบไหนเนี่ย ก็คือดูลักษณะนี้แหละมันมีการยุบตัวหดตัว แยกตัวเนี่ยเขาเรียกความเก่า นะครับ ต้องไม่เรียบตึง นะฮะถ้าเรียบตึงไม่มีการยุบแยกย่นเนี่ยพระใหม่เพราะมันต้องใช้กาลเวลาถึงจะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้กับพระที่มีอายุ นะครับ <coughs> ให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ <coughs> นี่ด้านหลังเราจะเห็น เนี่ยทองเก่าทองโบราณเนี่ยจะซึมเข้าตามผิวหมดแล้วฮะเนี่ย ทองเก่าเราจะเห็นร่องรอยการกด พระเห็นไหมครับเนี่ย <coughs> เป็นเส้นๆเนี่ย ลางๆหมดแล้วฮะ100 กว่าปี นะเนี่ย มันเกิดการงอกทับถม นะ หลังกระดานเหล่านี้ก็จะเห็นลางๆนะฮะเนี่ยจะเห็นร่องรอยอยู่จะเห็นร่องอยู่ นะครับเนี่ย บ่งบอกอายุขององค์พระ เนี่ยความหดเหี่ยว เหี่ยวย่นของผิวนะครับ ก้อนมวลก้อนผงพิเศษนะเนี่ย ลักซึมเข้าไปหมดแล้วอันนี้ทองเก่าเห็นไหมครับท่านดูทองเก่า เนี่ยทองเก่าทองโบราณ นะครับ เดี๋ยวเอียงให้ดูนิดนึง เนี่ยทองเก่าทองโบราณเนี่ยซึมเข้าตามผิวพระแล้วฮะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูรอยกระเทาะนิดนึงนะฮะรอยกระเทาะ <coughs> เห็นไหมครับ เนื้อในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ต้องเป็นสีขาวเขาเรียกปูน ก่อนที่จะเกิดผลึกเหล่านี้มาควบคุมบนผิวเนี่ย พอกระเทาะปุ๊บเนื้อในต้องเป็นสีขาวนะ แล้วแน่นไม่ฟู จำไว้เลยนะฮะพระสมเด็จวัดระฆังต้องแน่น เนื้อต้องไม่ฟู เนี่ย เดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆนะฮะเนี่ยฮะ เนื้อต้องแน่นๆเนี่ย ต้องไม่ฟูนะฮะเนี่ย ต้องไม่ฟู นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยน้ำมันตังอิ้วเนี่ยจ้ำๆเนี่ยน้ำมันตังอิ้ว และสิ่งเหล่านี้คือความเก่า คราบความเก่า นะเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับรอยที่มันกระเทาะ ขยายกำลังเยอะๆให้ท่านดูกัน เดี๋ยวนะฮะมันใกล้ไปมันเลยไม่โฟกัสนะครับ เนี่ยครับ ต้องไม่ฟูนะต้องแน่น นี่นะฮะ นี่นะฮะให้ดูนานๆนะครับ แล้วท่านลองดูเนื้อเหล่านี้ฮะเนี่ย อันนี้คือบ่งบอกอายุความเก่าของผิวเนื้อพระเห็นไหมครับงดงามไหมฮะ งดงามมากครับเนี่ย คราบน้ำมันเราจะเห็นชัดเจนเลยน้ำมันตังอิ้ว เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเม็ดแดงนิดนึงนะฮะเม็ดแดง ที่อยู่ตรงใต้นี้ ฐานหมอน เดี๋ยวนะฮะให้ดูเม็ดแดงนิดนึงนะครับ นี่คือเม็ดแดงใช่ไหมครับเศษพังกำแพงเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวนะฮะมันไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับเม็ดแดงเขาเรียกว่าเม็ดแดง เนี่ยเศษพังกำแพงนะครับ องค์นี้เม็ดแดงค่อนข้างจะมีน้อยแต่ก็มีนะฮะ เนี่ย พระยุคปลายมวลสารเริ่มจะหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับสิ่งที่ผมทำ เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังกันอยู่ นะครับ ก็ ขอให้โชคดีมีพระสมเด็จวัดระฆังไว้กราบไหว้บูชากันนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนรุ่นใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ